สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูต้นตะบองเพชรยักษ์กันบ้างเนาะ ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่รถกัน เพราะเราต้องขับรถอีกหกชั่วโมง
รถไฟที่นี่ก็จะยาวมาก เป็นรถไฟที่บรรทุกสินค้าที่นำเข้ามาในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เพื่อกระจายออกไปแต่ละทุกๆรัฐ ตรงนี้ที่เขาขุดขุดเจอซากไดโนเสาร์เมื่อล้านล้านปีที่แล้วเลยสร้างเอ่อเขาเลยสร้างรูปปั้นพวกไดโนเสาร์ไว้ Welcome to Arizona ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเขตเมืองของรัฐอเล็กโซนากันแล้วนะคะ เราจะไปกันต่อเลยที่ฟีนิกซ์ Let's go
ก็จะจอดตรงนี้กันนะคะ ไป เห็นไหมอะไร ยืนเดอยู่ตรงนั้น เราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูบรรยากาศวิว อากาศในแถวแถวหมู่บ้านในอเล็กโซนานะคะ ที่ฟีนิกซ์ไปดูกันคนเห็นไหมน้ำตกต้นกระบองเพชรยักษ์ก็จะมีทุกที่เลย มีเยอะมากที่นี่ เห็นไหมทุกคน ไปไหนอันนี้ประมาณมากกว่าร้อยปี กระบองเพชรอันนี้
โอ้แม่ mosquito เต็มเลยอ่ะ
ฮะ มียุงด้วยเหรอ มันก็จะเริ่มต้นเล็กๆแบบนี้ไปก่อน แล้วมันก็จะต้นใหญ่แบบนู้นเลย
ดูกันเพลินเลยใช่ไหม หมู่บ้านแถวนี้สะอาดร่มรื่นอยู่กับธรรมชาติ เวลาเขาปลูกบ้านเขาจะตัดต้นไม้ให้น้อยที่สุดแล้วปลูกบ้านให้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ ที่ฟีนิกซ์มีประชากรอยู่กัน สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นคน ซึ่งเป็น อำเภอใน รัฐของอาริโซนา อาริโซนานี่ก็เหมือนจังหวัดหนึ่ง ใน อเมริกา ซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณเจ็ดล้านคน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านที่สามารถมองเห็นวิวในเมืองได้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของ เมืองฟีนิกซ์บ้านทุกๆหลังเขาก็จะมีต้นตะบองเพชรยักษ์ อยู่รอบๆบ้านนะคะ ทุกที่เลย ก็จะอยู่กันแบบนี้ ฟีนิกซ์เป็นที่ที่ร้อนที่สุดในเมืองอาริโซนา ถึง ถึงขนาดเอากระทะออกไปข้างนอกแล้วสามารถทอดไข่ได้เลยทุกคน แต่วันนี้ไม่ร้อน เพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา มันเป็นช่วงหน้าหนาว อากาศที่นี่ก็จะ warm แล้วก็อากาศดีมาก ทุกคนก็จะนิยมมาเที่ยวกันช่วงนี้หน้านี้ แล้วก็บางบางทีก็มีแคมปิ้งขับ motorhome กันมา
ทุกคนดูบ้านหลังนั้นน่ะ โอ้ยกูดวิวจริงๆเลย นั่นคนจนนะคะที่ต้องอยู่ได้บนนั้น
ที่นี่มีทะเลสาบด้วย โอ้ ดีจังเลย คนที่อยู่อาศัยรอบๆนี่ก็คงจะมาเล่นน้ำกันที่นี่เนาะ อืม น้ำใสมาก อยู่กับหุบเขา
ทุกคนเราก็จะพามาดูแม่น้ำนะคะ เอ๊ No crocodile ไม่มีจระเข้ ทิชากระโดดเลยไปว่ายน้ำ
โดนโดนงับเลยแม่ มีอาจจะมีก็ได้เขาไม่ดู
โอ้ยยังจะใส่แมสที่อยู่ธรรมชาติ อุ้ย
People stay there.
แม่น้ำเนี่ยมาจาก ทะเลสาบตรงนู้น
That lake's called Saguaro Lake.
อ๋อ Saguaro Lake
It's named after the cactus.
อ๋อ
Saguaro Lake feeds the Salt River.
โอ้ยสวยมากเลยวิวดูสิเนี่ย ภูเขาอันนั้นก็เรียกว่า ภูเขาสีแดงนะคะ Red Mountain จระเข้ไม่มีหรอก ย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้ได้ไหม รักนะคะทุกคน